เมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับ มีข่าวใหญ่เกี่ยวกับภาพยนตร์การ์ตูนเรื่อง Steamboat Willie ซึ่งเป็นภาพยนตร์การ์ตูนที่มีเสียงเรื่องแรกของดิสนีย์นะครับ แล้วก็เป็นภาพยนตร์การ์ตูนเรื่องแรกๆที่มิกกี้เมาส์มีบทบาทออกมาด้วยนะครับ เรามาเล่าเรื่องนี้กันผ่านรถเหล็กของ Hot Wheels กันครับ อ่ะแต่อันนี้ไม่ใช่รถมั้ง อันนี้คือเรือเหล็กครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีร้านขายรถใน Shopee แล้ว ไปกดติดตามและอุดหนุนกันได้นะครับ ขอบคุณครับ อันนี้เป็นข่าวใหญ่ตั้งแต่ต้นปีนะครับ จริงๆแล้วควรจะเป็นคลิปแรกของปีนี้ด้วยซ้ำแต่ว่าคลิปแรกของปีนี้กลายเป็น
นี่ เธอกล้าว่าฉันขนาดนี้เลยเหรอ
ใครยังไม่ดูไปดูกันได้นะครับ หาได้ที่ Short ของช่องนี้นะฮะ มิกกี้เมาส์ปรากฏตัวในการ์ตูนที่มีเสียงเป็นครั้งแรกในเรื่องนี้นะครับ Steamboat Willie ซึ่งออกฉายครั้งแรกเนี่ยเมื่อปีคศ 1928 นะครับ แล้วในเรื่องเนี่ยมิกกี้เมาส์ก็ทำหน้าที่ขับเรือ เรือก็คือเรือลำนี้นะครับสำหรับ Hot Wheels เนี่ยเขาใช้ชื่อว่า Disney Steamboat นะฮะ แล้วดิสนีย์ก็ถือครองลิขสิทธิ์ของมิกกี้เมาส์มาตลอดตั้งแต่นั้นมานะครับ แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยลิขสิทธิ์เนี่ยมันจะหมดลงวันหนึ่งนะครับ เมื่อ หนังออกฉายนะครับ อาจจะครบรอบ 20 ปี 50 ปี คือพอครบเวลาที่กฎหมายกำหนดแล้วเนี่ยหนังก็จะกลายเป็น Public Domain นะครับ หรือสาธารณสมบัตินะฮะ ซึ่งบริษัทดิสนีย์เนี่ยไปล็อบบี้สภาคองเกรสของสหรัฐอเมริกานะครับ ให้ออกกฎหมายเพื่อคุ้มครองให้มิกกี้เมาส์เนี่ยไม่เป็นสาธารณสมบัติได้ยาวนานถึง 95 ปีนะครับ ซึ่งกฎหมายที่ออกมาเนี่ยออกมาในปี 1998 เขาก็เลยมีชื่อเล่นเรียกกันว่าเป็น Mickey Mouse Protection Act นะครับ เป็นกฎหมายคุ้มครอง character มิกกี้เมาส์ของดิสนีย์นะฮะ อันนี้ไม่ให้เป็นสาธารณสมบัติ แต่หลังจากเวลาผ่านไปเนี่ย ในปี 2024 เนี่ยครบ 95 ปีแล้วมิกกี้เมาส์ที่อยู่ในการ์ตูนเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นสาธารณสมบัตินะครับ แต่ว่าไม่ได้รวมถึงมิกกี้เมาส์ character อื่นๆที่ออกมาทีหลังนะครับ เฉพาะมิกกี้เมาส์ตัวนี้ก็คือมันเป็นมิกกี้เมาส์ที่เป็นขาวดำนะครับ แล้วก็ไม่ใส่ถุงมือแล้วก็ตาเป็นจุดมิกกี้เมาส์ที่ออกมาหลังๆเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของ character ไป และยังได้รับการคุ้มครองทางลิขสิทธิ์อยู่นะครับ แต่ว่ามิกกี้เมาส์ที่ออกมากับ Steamboat Willie เนี่ยปัจจุบันก็ถูกเอาไปยำนะฮะทำเป็นมีมบ้าง หรือทำเป็นหนังสยองขวัญบ้างนะครับ ตามที่เป็นข่าวกัน เอาเรามาดูเรือลำนี้บ้างนะครับ เรือลำนี้เนี่ยชื่อว่า Disney Steamboat นะครับ ออกมา 2 เวอร์ชั่น ก็คือขาวดำนะครับ ออกปี 2021 แล้วก็ ที่เป็นครีมน้ำตาลเนี่ยออกมาปี 2022 นะฮะ ทั้ง 2 ลำนี้สามารถวิ่งได้ มันมีล้ออยู่ข้างล่าง แล้ว พอล้อหมุนเนี่ยใบพัดข้างเรือก็จะหมุนไปด้วยแบบนี้นะครับ ก็เป็นการออกแบบดีไซน์ที่ดีมากเลยนะครับ แล้วก็ออกมากับแพ็คฟ้านะ ราคาก็เป็นกันเองน่ารักน่ารักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของภาพยนตร์การ์ตูน Steamboat Willie นะครับ ที่ กลายเป็นสาธารณสมบัติเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับ แต่สำหรับเรือเนี่ยก็ยังเป็นของ Hot Wheels อยู่นะ ถ้าใครอยากได้ก็ไปหาเก็บกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Zunggag ด้วยนะครับ แล้วก็ใน Facebook มีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters นะครับ ไปกดไลค์ กดติดตามกันได้ครับ อยากดูอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ